ก็ขอบคุณนะครับที่แบบใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับผม ซึ่งผมเป็นคนจุกจิกอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับ เป็นเพราะผมดูแลทางด้านคุณภาพนะครับ ขอบคุณที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับบ้านให้กับผมนะครับ ขอบคุณนะครับที่สร้างบ้านให้กับเราค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ คุณภาพของคุณดีจริงๆครับ ความโชคดีของผมคือ มีพี่ที่รู้จักแถวนี้ครับ แกแนะนำมาเพิ่นว่าผมจะสร้างบ้านก็เลยแกก็เลยแนะนำให้ดูบริษัทนี้นะครับ ก็ดูผลงานที่บ้านด้วยครับ แล้วก็ไปดูกับเพจทาง Facebook ด้วยครับ ก็เลยเจอ คือมันมีรูปแบบบ้านให้ดูเยอะมากครับ มันมีเป็นเกือบร้อยแบบอะครับ แล้วก็เราก็ดูในที่เขารีวิวด้วยครับ เสร็จแล้วก็ได้มีสถาปนิกที่มา support นะครับ ว่าสิ่งที่เราอยากได้มีอะไรก็เลยได้ตกลงที่จะเอาเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เพราะก่อนที่จะมาเลือกของ Modern Trade นี้ก็มีซัพพลายเออร์หลายเจ้าครับ มีผู้รับเหมาหลายเจ้าที่มานำเสนอ เพราะว่า ตัวบ้านค่อนข้างที่จะมูลค่าสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยหาที่ที่มันเหมาะสมที่ที่เราชอบมากที่สุดนะครับ ก็เลยได้ตกลงแล้วก็ได้คุยกับสถาปนิกก็เลยได้ตัดสินใจเลือก Modern Trade ครับ ดีมากครับ เพราะว่าอย่างที่บอก ถามว่าดีมากยังไงเราคุยกันภาษาเดียวกัน เพราะว่า ผมก็เป็นวิศวกร ครอบครัวเราเป็นวิศวกรก็ส่วนใหญ่นะครับ เราค่อนข้างที่จะมีความต้องการในรูปแบบที่ไปในทางเดียวกันอีกอย่างพอเราขึ้นโครงสร้างของบ้านก็ค่อนข้างจะพอใจมากนะครับ พอใจมากเกี่ยวกับผลงานครับ เอาความรู้สึกของผมคือผมเป็นผู้จัดการแผนก QC QA อยู่แล้ว ทางด้านนี้ผมค่อนข้างที่จะเนี้ยบเกี่ยวกับบ้านนะครับพูดง่ายๆว่าของผมสเปคค่อนข้างที่จะสูง โครงสร้างบ้านหรือผลงานที่ออกมานะครับ มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เราค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้วเป็นเพราะเราคาดหวังไว้100อยู่แล้วละก็คือ feedback กลับมาทางด้านใน สิ่งแวดล้อมครอบครัวก็ค่อนข้างจะชื่นชมกับ Modern Trade ครับค่อนข้างที่จะดีมากครับผม การที่เราเลือก Modern Trade เรามีความคาดหวังสูงอยู่แล้วนะครับว่ามันจะดีนะครับ และผลงานที่ออกมาก็ดีมากอยู่แล้วนะครับผมซีเรียสมากเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับก็ขอบคุณเขาที่เก็บรายละเอียดให้ผมต้องการอะไรหรือตอบโจทย์อะไรให้ผมสบายใจก็ Modern Trade ค่อนข้างจะทำได้ดีก็ขอบคุณมากครับเป็นเพราะอีกแง่มุมหนึ่งคือเราเป็นวิศวกรด้วยกันคุยกันภาษาเดียวกันทำให้มันง่ายนะครับก็ขอบคุณนะครับที่แบบใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับผม ซึ่งผมเป็นคนจุกจิกอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับเป็นเพราะว่าผมดูแลทางด้านคุณภาพนะครับขอบคุณที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับบ้านให้กับผมนะครับขอบคุณนะครับที่สร้างบ้านให้กับเราค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ คุณภาพของคุณดีจริงๆครับ